วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อกล้อง G7X Mark III ด้วยบลูทูธ ก่อนอื่นคุณต้องกดเปิดบลูทูธและ Wi-Fi ใน Smart Device ก่อนนะคะ เพื่อเตรียมเปิดการใช้งานของ Camera Connect ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันของ Canon จากนั้นให้กลับมาที่ปุ่ม Home ให้เรากดไปที่ปุ่มการเชื่อมต่อแบบไร้สาย ซึ่งอยู่บริเวณด้านข้างของตัวกล้อง ไปที่สัญญาณที่ต้องการที่จะเชื่อมต่อ ซึ่งวันนี้เราจะเลือกเชื่อมต่อผ่านสัญญาณบลูทูธ หลังจากนั้นกล้องจะโชว์ให้คุณไปที่แอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน คุณไปที่แอปพลิเคชันที่ชื่อ Camera Connect และเลือกไปที่กล้อง G7X Mark III หลังจากนั้นกดไปที่ Pair กดตกลงที่ตัวกล้อง ตอนนี้กล้องกำลังเชื่อมต่อระหว่างกล้องกับตัวสมาร์ทโฟนอยู่นะคะ หลังจากนั้นให้คุณมาที่โหมด Play ภาพและรอสักครู่นะคะ ตัวกล้องก็จะทำการเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi โดยอัตโนมัติ เพื่อเตรียมพร้อมโอนรูป ให้กดไปที่ปุ่มจอย หลังจากเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าจอจะขึ้นแบบนี้นะคะ ให้คุณไปที่โหมด Play ภาพค่ะ คุณจะเห็นว่าตอนนี้ภาพจากกล้องลงมาที่ตัวสมาร์ทโฟนเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณสามารถเลือกรูปใดรูปหนึ่งลงมาได้ค่ะ โดยการไปที่รูปนั้น แล้วก็คลิกไปที่ Import นะคะ หรือถ้าคุณต้องการเลือกมากกว่า1รูปนะคะ ก็ไปที่ Select และสามารถเลือกรูปที่คุณต้องการที่จะโอนลงสมาร์ทโฟนได้ค่ะ หลังจากนั้นก็ไปที่ Import เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ แล้วก็สนุกกับการโอนถ่ายข้อมูลจากกล้องลงสมาร์ทโฟนกันนะคะ